ไปไฟล์ Open มาเลยนะครับ ไฟล์ Open นะครับ รูปนะครับคนถือ Apple นะครับ <coughs> โอเคตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆมันมีเครื่องมือให้เรานะครับใช้กันหลายตัวนะครับ บางตัวก็คล้ายๆกันตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับ ถนัดใช้ตัวไหนแล้วกันนะครับ จริงๆเหมือนนะครับตัว Quick Selection กับ Magic Wand นะครับที่เราให้ลองกันนะครับ ผลลัพธ์มันเหมือนกันนะครับ แค่ว่าเราใช้เครื่องมือตัวไหนแค่นั้นเองนะครับ เราสะดวกใช้ตัวไหนนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวรูปนี้นะครับจะให้ลองนะครับ จะให้ลองปรับ สีกันดูนะครับ ทั้งนะครับส่วนของ Apple แล้วกัน เปลี่ยนสี Apple นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี Background ดูแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัวนะครับ Selective Color ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ Selective Color นะครับ อย่างผมนะครับลองไปเปลี่ยนสี Background ดูนะครับ ลองเปลี่ยนสี Background ดูนะครับถ้าตัวนี้นะครับลองเลือกเป็นสีเขียวก่อนแล้วกันนะครับ Color ตรงนี้นะครับก็เลือกเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่านะครับ ตรงนี้นะครับมันไม่มีนะครับมันไม่มีสีเขียวให้เราเลือกเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้นะครับเรื่องสีคู่ตรงข้ามมานะครับ นะครับตัวนะครับลองไปดูกันที่ info ก่อนก็ได้นะครับ ตัวที่ตรงข้ามกับ green นะครับก็นะครับคือนะครับ M คือ magenta นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องปรับที่นะครับเราต้องปรับที่นะครับ magenta แทนนะครับ ลองปรับดูนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่านะครับ อันนี้มันจะส่งผลเฉพาะกับสีนะครับเขียวสีเดียวนะครับ ถ้าเราไปปรับที่ส่วนอื่นเนี่ยนะครับ สีอื่นมันจะไม่แก้ไขไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองปรับดูแล้วกันนะครับ ว่าสีอะไรนะครับที่เราพอใจนะครับ ตรงนี้นะครับ ลองปิดตาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับจะเห็นได้ว่านะครับ อันนี้เราไม่ต้องจำเป็นต้องตัดนะครับ ถ้าเราใช้ selective color เนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดนะครับตัว background ออกมานะครับ อันนี้จะทำงานเฉพาะนะครับ เขาจะทำงานเฉพาะสีเขียวนะครับ หรือสีที่เราเลือกไว้นะครับสีอื่นเนี่ยนะครับ เขาจะนะครับไม่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ สีอื่นจะไม่ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ ลองปรับดูแล้วกัน ผมเอา สีนะครับ ออกไปทางนะครับ ทางนี้แล้วกันนะครับ crayon นะครับ crayon จะคู่กับนะครับred นะครับ ก็คือสีแดงนะครับ ลองปรับดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับลองนะครับปิดตาดูนะครับสีนะครับเราปรับมาเป็นสีประมาณนี้ละนะครับตัว background นะครับทีนี้เรามาลอง Apple กันบ้างนะครับมาลอง Apple กันบ้างนะครับ โอเคผมลองใช้ Selective Color ก่อนนะครับ ทีนี้ลองปรับไปที่โหมดสีแดงบ้างนะครับ ปรับไปที่โหมดสีแดงนะครับ เราลองปรับสีดูนะครับตรงนี้นะครับ อยากปรับให้มันสีเขียวนะครับ ก็ลองใช้สีคู่ตรงข้ามของนะครับม่วงมาเจนต้านะครับ ตรงนี้จะเห็นนะครับว่า ถ้าเราใช้สีแดงตรงนี้นะครับถ้าเราใช้สีแดงตรงนี้นะครับ มันจะไปกระทบกับผิวคนด้วยนะครับเพราะผิวคนของเราตรงนี้นะครับ ในรูปนี้เขาถือว่ามันเป็นเฉดนะครับแดงเหมือนกันนะครับเขาถือว่ามันเป็นเฉดแดงเหมือนกันนะครับ นะครับทั้งที่ความเป็นจริงเราอาจจะนึกว่าตรงนี้นะครับน่าจะเป็นเฉดเหลืองมากกว่านะครับแต่ในรูปนี้นะครับตัวนะครับโปรแกรมเนี่ยมันคิดว่านะครับผิวคนเนี่ยนะครับ มันเป็นเฉดแดงนะครับเพราะฉะนั้นเราปรับตัว Apple เนี่ยนะครับตัวคนเนี่ยจะโดนไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับผมไม่ใช้นะครับตัวนี้ selective color แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับในส่วนของ Apple นะครับ ก็ตรงนี้นะครับเลือก layer ถูกก่อนนะครับ layer รูปภาพนะครับใช้ Quick Selection ตรงนี้นะครับ ใช้ Quick Selection นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับปรับหัวปากกาให้พอดีนะครับด้วยบกลนะครับเลือกวัตถุออกมาก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับเลือกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเมื่อกี้นะครับเห็นว่าขอบมันไม่เรียบร้อยเนี่ยนะครับอาจจะใช้ตัว select and mask ก็ได้นะครับ นะครับ error จริงๆด้วยนะครับตัวนี้ไม่เป็นไรนะครับselect and mask นะครับถ้าขอบมันไม่โอเคแบบเมื่อกี้นะครับเราสามารถปรับได้2ตัวนะครับก็คือตัว smooth นะครับตัวนี้นะครับ smooth นะครับแล้วก็ตัว contrast ตัวนี้นะครับตัว contrast นะครับ ปรับ ดูแล้วกันนะครับแล้วก็ view ตรงนี้เราสามารถเลือกปรับดูได้นะครับว่านะครับลองปรับดูแบบได้นะครับว่าเนี่ยนะครับขอบนะครับ ผมลองดูนะครับแบบไหนที่จะเห็นขอบชัดที่สุดนะครับเราก็เลือกดูตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์อยู่เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าขอบมันหยักเนี่ยนะครับ เนี่ย contrast กับ smooth นะครับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าขอบมันจะหยักๆอยู่เนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราปรับตัวนี้นะครับ มันจะทำให้ขอบตัวนี้นะครับมันนะครับนุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็ตัว contrast นะครับอาจจะทำให้ขอบคมขึ้นนะครับ ปรับแค่2ตัวนี้ก็พอนะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับจะ select and mask ตัวนี้จะช่วยทำให้นะครับขอบของวัตถุที่เราเลือกเนี่ยนะครับ นะครับ smooth ขึ้นนะครับแล้วก็คมขึ้นนะครับ ตัวนี้ตัว view เนี่ยนะครับลองปรับดูได้นะครับเลือกแบบที่ดูแล้วมันเห็นขอบชัดที่สุด แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ เลือกแบบที่ดูแล้วเห็นขอบชัดที่สุดครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับถ้าเรียบร้อยปรับแค่ smooth นะครับแล้วก็ contrast นะครับ2ตัวนะครับ เสร็จแล้วก็โอเคได้เลยนะครับก่อนกดโอเคก็อย่าลืมกดตรงนี้นะครับ remember setting นะครับครั้งหน้าที่เราตัดวัตถุอะไรเขาจะจำค่านี้ไว้ให้นะครับ ครั้งหน้าที่เราตัดวัตถุอะไรเขาจะจำค่านี้ไว้ให้นะครับอ่ะกดโอเคได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับก็ เราก็ Ctrl C ได้เลยนะครับ Copy ตัวนี้ไว้นะครับ เสร็จแล้วสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับสร้าง layer มันขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ะ Ctrl V วางนะครับ Ctrl V วางนะครับ เราจะได้แค่ตัว Apple ขึ้นมาแล้วนะครับตัว Apple ที่เราตัดมานะครับ อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับอันนี้มันจะไปอยู่ใต้ adjustment layer ที่เราปรับตัว background ไว้แล้วนะครับเราก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนแค่นี้นะครับไม่มีอะไรนะครับคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปด้านบนนะครับอ่ะโอเคนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาลองมาปรับสีนะครับเราลองมาปรับสีตัวนะครับ Apple เราดูแล้วกันนะครับเราลองมาปรับสี Apple เราดูนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะใช้นะครับColor balance แล้วกันนะครับ Color balance นะครับก็เลือกไปเลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ อ่ะเราลองดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตัวนี้นะครับโทนนะครับของตัวสีนะครับ Apple ตัวนี้นะครับมันจะเป็นอะไรนะครับลองไฮไลท์ดูก่อนก็ได้นะครับ เราลองปรับสีดูแล้วกันนะครับอ่ะถ้าต้องการให้มันเป็น Apple เขียวนะครับ ก็ปรับให้มันเขียวนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับไปแล้วมันนะครับเรียกว่ามันโดนทั้งรูปอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับให้เราคลิกตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการทำงานเฉพาะกับ layer ด้านล่างเท่านั้นนะครับถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับเป็นนะครับกากบาทไว้เงี้ยนะครับมันจะทำงานกับ layer ทั้งหมดเลยด้านล่างนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับให้คลิกตรงนี้1ครั้งนะครับให้มีลูกศรลงมาอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นการปรับนะครับเฉพาะ layer ด้านล่างเท่านั้นนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ลองปรับดูแล้วกันนะครับให้มันเป็น แอปเปิลเขียวนะครับ ตัวไฮไลท์นะครับถ้าไม่ใช่ตัวไฮไลท์ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ เป็นตัว shadow หรือเปล่านะครับ midtone นะครับลองปรับดูนะครับ ตรงนี้นะครับปรับหนึ่งรอบแล้วมันยังไม่เขียวไม่พอใจนะครับก็ใส่เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่ตัว color balance เข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับปุ๊บนะครับเอาให้มันเขียวอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่เขียวไม่พอใจก็ลองใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเขียวแบบแบนไปละนะครับเราก็อาจจะใช้ตัว Vibrance นะครับลดนะครับความสดของมันลงนะครับลดความสดของมันสีลงนะครับ ก็ใช้ Vibrance นะครับ อย่าลืมกดตรงนี้ทุกครั้งนะครับทำงานกับเฉพาะ layer ด้านล่างเท่านั้นนะครับทำงานกับเฉพาะ layer ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับสีลงนะครับ ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับลดความสดลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้นะครับรูปตรงนี้ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผม save เลยแล้วกันนะครับsave นะครับ นะครับ ถ้าเสร็จแล้วตรงนี้ก็ save เป็น JPEG ได้เลยนะครับ save เป็น JPEG ได้เลยนะครับ ครับตั้งชื่อนิดนึงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น JPEG นะครับ save ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดนะครับ Open มาใหม่นะครับ ทางรูปนะครับ before แล้วก็รูป after แล้วกันนะครับรูปที่เราปรับแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมปิดตัว Photoshop ไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดใหม่มาเลยนะครับ อันนี้การนี้นะครับ รูปที่ก่อนและหลังที่เราจะปรับนะครับทีนี้เหมือนเดิมให้ส่งแบบเมื่อกี้นะครับเมื่อตอนเช้านะครับ เรา Ctrl A นะครับ1ครั้ง Ctrl C 1ครั้งนะครับให้เขาจำค่าหน้ากระดาษตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ new ขึ้นมานะครับ ไฟล์ new ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับลองนึกดูว่าเราจะวางแบบบนล่างนะครับบนล่างหรือซ้ายขวานะครับถ้าวางแบบบนล่างเนี่ยนะครับก็ต้องปรับความสูงเป็น2เท่านะครับ ถ้าวางแบบซ้ายขวาก็ต้องปรับนะครับความกว้างเป็น2เท่านะครับตรงนี้ ลองเลือกดูแล้วกันครับ ผมลองปรับความกว้าง2เท่าแล้วกันนะครับลองนึกดูนะครับเดี๋ยวเราจะวาง before กับ after นะครับไว้คู่กันอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะปรับนะครับ เอาวางซ้ายขวานะครับก็ให้เพิ่มนะครับความกว้างเป็น2เท่านะครับถ้าเราต้องการจะปรับนะครับไว้บนล่างก็ต้องเพิ่มความสูงเป็น2เท่านะครับตรงนี้ผมเอานะครับความกว้างซ้ายขวานะครับก็ตรงนี้ใส่ไปเลย1,000นะครับตอนแรกมัน500นะครับ ตรงอื่นนะครับไม่ต้องไปปรับนะครับแล้วก็ create ได้เลยนะครับ ถ้า proportion ประมาณนี้ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ ผมเอานะครับ Ctrl A Ctrl C Copy นะครับ มาวางไว้นะครับตรงนี้นะครับ เอา original มาวางไว้ก่อนด้านซ้ายนะครับแล้วก็เอาตัวที่เราปรับแล้วอันนี้ต้องเป็นนะครับดูผมไปเปิด JPEG มาแล้วนะครับอย่าไป Copy จากตัวที่มันเป็น Photoshop นะครับ Save เป็น JPEG ก่อนนะครับเราไปเปิด เปิดมาอีกรอบหนึ่งแล้วค่อย Copy นะครับ วางนะครับ โอเคอย่างนี้แล้วกันนะครับ before after นะครับตรงนี้นะครับใส่กันนิดนึงนะครับ text นะครับ before after แล้วกันนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับ ก็ after เข้าไปนะครับ คนนี้นะครับฝึกกันบ่อยๆนะครับจะได้เก่งนะครับ